วันนี้เรามาฟังเพลงขิมเพราะๆนะคะ โดยน้องไพลินค่ะ น้องไพลินอายุ 8 ขวบกำลังจะบรรเลงเพลงตาลีกีปัสค่ะ ไปฟังกันนะคะ